นำเข้าส่งออกอาหารทะเลค่ะ
ทำธุรกิจอุปกรณ์มือถือ
ธุรกิจเทียนหอมค่ะ
ธุรกิจผ้ามือสอง
ธุรกิจออนไลน์ค่ะ
จากความสำเร็จ สิบสอง รุ่น หลักสูตรในฝัน ปฏิบัติจริง ทำธุรกิจจริง โครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคม Beta Young Entrepreneur เป็นโครงการที่ประสานความร่วมมือระหว่างสภาหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และมูลนิธิสิริวัฒนภักดี เพื่อบ่มเพาะเยาวชน สู่การเป็นผู้ประกอบการที่มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม ปัจจุบันอบรมนักศึกษาไปแล้ว สิบสอง รุ่น จบการศึกษาแล้ว เก้า รุ่น นักศึกษาทั้งหมด สองร้อยหกสิบเอ็ด คน หลังจากเรียนจบแล้วจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับก้าวสู่เส้นทางของผู้ประกอบการ ไม่ว่าจะเป็นประกอบธุรกิจของตัวเอง หรือสานต่อธุรกิจของครอบครัวที่มีศักยภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม
เบต้ายังอ่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูชอบอะไร ซึ่งมันมีโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองทำให้งานประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูได้จากโครงการนี้
เบื้องหลังแห่งความสำเร็จนะคะ จริงต้องบอกเลยว่าพี่ๆไทยเบฟเองที่คอยเป็นกำลังใจคอยให้คำแนะนำต่อยอดไปเรื่อยๆ เป็นรายได้ให้กับทางครอบครัวเลี้ยงทุกคนในบ้านเลย
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้และพัฒนาอนาคตอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน